สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มื้อนี้สาวน้อยสิเฮ็ดหยัง มาพ้อกันกับพี่น้อง สวัสดีนะคะ สาวน้อยสิเฮ็ดยำ ยำแบบมั่วๆ ยำแบบสูตรมั่วๆ ลาวๆ เด้อจ้าเด้อ ยำหยังกะรอเบิ่งเด้อ สิได้กินแซ่บบ่มื้อนี้ สาวน้อยสิลองเบิ่ง เพราะว่าบ่เคยเฮ็ดเด้อจ้ะ มันแบบว่ามันมีอยู่ในตู้เย็นน่ะนะ ก็เลยสิเฮ็ดกินลองเบิ่ง ว่าเฮาสิเฮ็ดเป็นบ่ โอ้ย ผมก็ได้ ลืมเอาแนวมาคีบมาหนีบ คลิปนี้จะเป็นแบบบ้านๆ นะคะ ก็สิหั่น นี่ อันนี้ตะไคร้ หั่นตะไคร้ บ่เอาชิ้นใหญ่แม่นบ่ อันนี้เป็นบ้านเฮาเอิ้นผักหอมเปเนาะ ผักหอมเป ตะไคร้ อันนี้หอมเป พริก พริกสิเอาสูตรนี้ มันสิเอาเป็นหั่นเป็นนั่น แบบนี้ คนก็แฮ่งเฮ็ดแนวกินเป็นเป็นตั๊ว แซ่บแซ่บ เฮ็ดแนวกินแซ่บแซ่บเด้ พริกบ่ใส่หลาย แต่ว่าสิให้ใส่เป็นสีสันซื่อๆ เด้อ ทุกวันนี้ไม่เน้นพริก <laughs> ไม่เน้นเผ็ด กินเผ็ดบ่ได้เนาะจ้าเนาะ อันนี้คือมะนาว มะนาวก็จะใส่ประมาณ 3 เปียง 3 เปียง เกิดว่าส้ม อันนี้ข่า ข่าอ่อนเด้อจ้านี่ อาจสิหอมก็ได้ ใส่บ่วะ แต่ว่าคิดอยากไหม คิดอยากใส่จักชิ้นสองชิ้นเนาะ พอให้มันหอม สูตรมั่วเด้อจ้า สิบ่ตาม ไอ้ เขาเอิ้นหยังล่ะ สิบ่ตามเมนูตามสูตรจั่งซี้นะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยเนาะจ้าเนาะ ซุมนี้ก็เอาไว้นี่ล่ะ กระเทียม กระเทียมเฮาหัวน้อย หัวน้อยกะหั่นอีกแหน่ เห็นว่าก็ได้ติ หั่นอีกแหน่ หั่นจักหน่อย ใส่กระเทียมไปนำให้มันหอม แล้วก็ต้นหอม ปาดเครื่องหลายปานนี้ บ่แซ่บบ่มีเด้อจ้ะ เครื่องเราจะใส่วางตรงนี้รวมๆกันเลยนะคะ ถึงเวลาเราก็หยิบใส่ถ้วยใส่ถ้วยไปเลยค่ะ เราไม่ได้พิธีรีตองอะไรมากมาย บ่ใส่หลายดอกกินกับเอาแซ่บๆ ยำ เขาเจ้าก็สิว่าเอ้ายำอิหยังจะมาสิเฮ็ดเมนูนี่น้อติ สิเฮ็ดแบบนี้น้อติ อันนี้ เดี๋ยวเบิ่งก่อน สะระแหน่ เอาก็สิใส่สะระแหน่นำเด้อจ้าเด้อ อันใดหอมอันใดนั่นแต่ว่าผักน่ะ มักหมดซุอย่างจ้ากินได้หมด กินได้หมดทุกอย่างไม่เน้นนะคะแล้วก็ ไม่เน้นแล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่ชอบไม่ชอบอย่างนี้ไม่มีชอบทุกผักมาดูกันค่ะว่าสาวน้อยจะได้เมนูอะไรวันนี้ นี่แนวสิได้ นี่หยังเอา หอยนางรมที่แกะมาเรียบร้อยนะคะ มีแต่โตนอ้วนใหญ่ๆงามๆจ้ะ ใช้มือหยิบอย่างนี้เลยนะคะ สิบ่เฮ็ดจานใหญ่เพราะว่าบ่มีคนกินนำค่ะสูตรมั่ว สูตรมั่วบ่มีไผกินนำได้อะนะสาวน้อยเลยสิเฮ็ดกินแต่กะของ คนอื่นกินนำบ่ได้ มันสิแซ่บ มาอันนี้สิเอาลวกได้จ้ะตั้งหม้อก่อน แป๊บรอแป๊บนะคะ นี่เฮาลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้านี่เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนหอยมีรสชาติแบบใด ลวกเสร็จเรียบร้อย นัวดีดี เราสิใส่เครื่องไปเด้อค่ะ ใส่ล่ะ ชูรสเราอยู่ไหน ใส่ชูรสก่อน อันดับแรก ใส่แนวแซ่บแนวนัว สูตรนี้สิใส่น้ำปลาแดกปลาร้านำเลยจ้ะ ใส่ชูรสลงไป ใส่น้ำตาลนิดจักหน่อย เพิ่มความนัว สิใส่ปลาแดกพร้อม ใส่ปลาแดกนี่ก็แซ่บแล้วเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าสิลองเบิ่งอ่ะนะ <laughs> อาหารทะเลใส่ปลาแดกเข้ากันบ่ เข้าบ่เข้าก็งานนี่ล่ะจ้า สูตรใดติ สูตรสาวน้อยบ้านนาพาทำ สาวน้อยบ้านนาพาทำเด้อจ้าเด้อ ใส่น้ำปลาร้าลงไป ใส่หลาย2 ช้อนพอ ก็จะ บีบบักนาวลงไปจวด ใส่มะนาวลงไป 2 กีบพอนี่เพราะว่าหอยบ่หลาย ก็สิใส่ ต้นหอม ที่หั่นไว้เนาะจ้าเนาะเครื่องเคียงที่เฮาเตรียมไว้นี่ สิใส่หมดเลย ข่าตะไคร้ โอ้ ใส่พริก ใส่มือหยุมจังซี่เลยเด้อนี่เด้อ สิมีหอมหัวแดงเด้อจ้านี่หอมหัวแดง ปาด จวดบ่เป็นตาจวดบ่ สูตรมั่วๆ <laughs> ไผสิกินนำได้ใส่น้ำปลาไปนิดนึง สิเป็นก้อยบักหอยนี่นี่ บ่แม่นยำ ก้อยบักหอย นี่ยังไดเพราะว่าบ่มักเผ็ดกินเผ็ดบ่ค่อยได้ โอ้หอม หอมมะนาว หอมตะไคร้กลิ่นตะไคร้ออกมาเลยจ้านี่ เป็นยังไงคะสีสัน คนก่อนเด้อ ส่ำนี้ก็หอมแล้วนี่ ปาด ก้อยบักหอยนางรมบ่แม่นก้อยบักหอย จูบบักหอยหน้าบ้านเฮา ใส่ซิม เข้าท่าตัวล่ะ เข้าท่าเข้าท่า แซ่บอยู่จ้านี่ เดี๋ยว เอานี่ไผอยากจวด เอาจักคำบ่จ้าซิมเด้อนี่ เครื่องครบ ใส่หยังก็แซ่บจ้า ถ้าเครื่องครบอ่ะ นะใส่จาน บ่เอาถ้วยใหญ่ดอก เป็นไดจ้าเป็นไดแม่ม บักพริกหน่วยเดียวจวดถึงท้องเลย เป็นยังไงคะ ผักเข้าก็สิมีหยังแหน่ติ สิเป็นผักสลัดเด้อจาน จานน้อย ผักสลัดนี่ล่ะจานนี่แหละ ผัก คู่กันเด้อจ้านี่ มาบัดนี้จวดนำกัน กินนำกันเด้อจ้านี่เด้อมากินนำกัน สิว่ายำหรือสิว่าก้อยบักหอยนางรมก็ได้สูตรสาวน้อยพาทำค่ะ สิว่าเมนูหยังเนาะ สาวน้อยพาทำ เดี๋ยวสิห่อให้เบิ่ง ผักสลัด ผักอันออร์แกนิกนี่ไหมจ้ะ สลัดนี่สิใส่หอมป้อมจักหน่อย พุ่นแล้วขนาดอยู่ในนี่มีเรายังขนใส่อีกเด้อนี่จ้ะ ใส่หอยลงไป ความเปรี้ยวความนัวก็ได้แล้ว ใส่ตะไคร้ใส่พริกอีหยังแซ่บแล้วจ้ะ แม่น แนวจวดจักบาทได้เต้ หอมสะระแหน่จ้ะ แซ่บนัว คลิปนี้ก็ขอตัวกินก่อนเด้อบัดนี้จ้ะ ขออนุญาตกินก่อนนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สาวน้อยขอบคุณหลายๆ ผู้ที่เข้ามาติดตามชมช่องสาวน้อยเนาะค่ะ เดี๋ยวสาวน้อยไปแวะเคาะประตูบ้านก๊อกๆ นะคะเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวน้อยบ้านนาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมันสิหลายนาที บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เมนูนี้ชื่อว่า ก้อยบักหอย <laughs> ก้อยหอยนางรม ไผพาเฮ็ด สาวน้อยพาเฮ็ดค่ะ สูตรสาวน้อยพาเฮ็ดค่ะ บ๊ายบาย